สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เจอกันกับคุณครูแกะอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูแกะจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องอะไรเด็กๆทราบไหมคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าวันนี้คุณครูแกะจะพาไปเรียนเรื่องอะไรคะ อ่ายังไม่มีใครทราบใช่ไหมคะอ่าเราไปเรียนกันเลยเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อ่าสำหรับนะคะวันนี้คุณครูแกะจะพาเด็กๆเรียนหน่วยที่สิบนะคะ หน่วยที่สิบ โรงเรียนของเราน่าอยู่นะคะ ค่ะหน่วยที่สิบนี้เรื่องที่เราจะเรียนก็คือชื่อโรงเรียนสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนนะคะอ่าก่อนอื่นครูเกียรติถามเด็กก่อนว่าโรงเรียนของเราชื่อว่าอะไรคะ เด็กๆทราบไหมคะ อ่าถูกต้องค่ะ อ่าแต่คุณครูยังไม่เฉลยนะคะ แล้วสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนของเราเป็นอย่างไรคะเด็กทราบไหมคะ อ่าตรงนี้บางคนยังไม่ทราบนะคะว่า สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนของเราจะเป็นอะไร เดี๋ยวคุณครูจะพาไปเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ไปเลยค่ะ เรามาเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าเด็กๆเห็นรูปไหมลูก อันนี้รูปอะไรคะ อ่าถูกต้องค่ะ อันนี้คือรูปสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนนะคะ แล้วก็มีชื่อโรงเรียนด้วยนะคะ อ่าทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับชื่อโรงเรียน สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนและสีประจำโรงเรียนของเรานะคะ อ่า เด็กๆคะเห็นรูปแรกไหมคะ รูปแรกจะเขียนคำว่าสคูลใช่ไหมคะ สคูลคืออะไรลูก อ่าเก่งมากค่ะ สคูลก็คือโรงเรียนนะคะ ส่วนวงกลมที่อยู่ตรงกลางนี้คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ วงกลมในตรงกลางนี้ก็คือ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนของเรานะคะ จะเป็นคล้ายๆดอกบัวอยู่ตรงกลางนะคะ อ้าว ถัดกันมาค่ะ อันนี้จะเป็นรูปธงนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรลูก มีสีแสดกับสีขาวนะลูก อันนี้เรียกอะไรคะ อันนี้เรียกว่าสีประจำโรงเรียนของเรานะคะ จะเป็นสีแสดกับสีขาวนะคะ อ่าเด็กๆก็ได้เรียนรู้ ชื่อโรงเรียนสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนไปแล้วนะคะอ่าทีนี้เรามา รู้จักแล้วก็อ่านพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็บอกชื่อพร้อมๆกันนะคะ อ่าอันนี้คืออะไรลูก School นะคะ School ก็คือโรงเรียนนะคะ ทีนี้ครูเกียรติจะถามว่าโรงเรียนของเรามีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ ถูกต้องค่ะ โรงเรียนของเรามีชื่อว่า โรงเรียนจรชนะศึกษานะคะ ทีนี้เด็กๆมาอ่านคำศัพท์ คำศัพท์ที่แปลว่าโรงเรียนนะคะ เขาจะอ่าน
School.
อย่างไร
School. School.
อ่านว่า school นะคะ school ก็แปลว่าโรงเรียนใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อ้าว นี่ละลูก อ่า คุณครูแกะไปบอกก่อน บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นี่คืออะไรคะ อันนี้ก็คือรูปหรือว่าภาพสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนนะคะ อ่า อันนี้คือสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนของเรานะคะ อ่า เด็กๆได้รู้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้ภาพอะไรเอ่ย เด็กๆดูไหมคะ ถูกต้องค่ะ นี่คือดอกจานนะคะ ดอกจาน อืม ดอกจานหรือว่าพูดเป็นภาษากลางของเราก็คือดอกทองกวาวนะคะ ดอกทองกวาวคือดอกไม้อะไรลูก ดอกไม้ประจำโรงเรียนของเรานะคะ ดอกทองกวาวหรือดอกจานนะคะ ในเด็กๆสังเกตไหมคะ ในโรงเรียนเรามีต้นดอกจานไหมคะ มีไหมลูก ใครเคยเห็นบ้าง ใครพอจะรู้บ้างคะ แต่คุณครูรู้สึกว่าคุณครูเห็นอยู่ต้นหนึ่งนะลูกอยู่ภายในโรงเรียนเรา เอ๊ะ อยู่ตรงไหนนะ มีใครรู้ไหมคะ อ่าเดี๋ยวครูเกียรติเฉลยให้นะคะว่าต้นดอกจานที่อยู่ภายในโรงเรียนเราจะมีอยู่หนึ่งต้นนะคะ ก็คืออยู่ตรงไหนลูก อยู่ตรงไหนนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าคุณครูเฉลยอีกแล้วนะคะ ต้นดอกจานจะอยู่ตรงสนามเด็กเล่นนะคะ อยู่ตรงสนามเด็กเล่นใหญ่หน้าโรงเรียนเรานะคะเออเดินเข้ามาจะเห็นเลย จะอยู่ข้างหน้าสนามเด็กเล่นหรือว่าอยู่บริเวณสนามเด็กเล่นนะคะ มีอยู่หนึ่งต้นค่ะเด็กๆสังเกตดูนะคะ เวลาเปิดเทอมวันไหนเปิดเทอมเด็กๆไปสังเกตดูนะคะ ว่าจะใช่ต้นดอกจานไหมนะคะอ่าทีนี้คุณครูเกียรติจะพาเด็กๆมาเรียนรู้กับภาพความสัมพันธ์ที่อยู่ในโรงเรียนนะคะอ่ามีภาพอะไรบ้างนะคะอ่าอันนี้ภาพอะไรเอ่ยถูกต้องค่ะนี่ก็คือภาพโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็คือภาพโรงเรียนนะคะ อ่าภาพนี้นะคะ ภาพอะไรคะ ใครตอบไม่ได้คุณครูแกจะไม่ให้ดาวเลยนะภาพนี้ง่ายๆเอง อ่าถูกต้องค่ะภาพนี้ก็คือภาพธงชาตินะคะ ธงชาติไทยของเรามีอยู่กี่สีลูก มีอยู่กี่สีคะ ธงชาติไทยของเรามีอยู่สามสีนะคะก็คือสีแดง สีขาวแล้วก็สีน้ำเงินใช่ไหมคะ อ่าใช่ค่ะโอเคค่ะ ภาพต่อไปค่ะนี่คือภาพอะไรลูก อ่าภาพโรงเรียนนะคะแต่ว่าภาพโรงเรียนภาพนี้จะมีอะไรอยู่ข้างหน้าคะ เด็กๆคิดว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้าลูก อ่าถูกต้องค่ะเก่งมากเลย ภาพนี้จะเป็นภาพโรงเรียนแต่ว่ามีธงชาติไทยอยู่ข้างหน้าโรงเรียนใช่ไหมคะ อ่าถูกต้องค่ะเก่งมาก เอาภาพนี้นะคะ คุณครูว่าเด็กๆทุกคนน่าจะตอบได้นะคะว่าภาพนี้เป็นภาพอะไร ภาพอะไรคะ ถูกต้องค่ะภาพนี้ก็คือภาพสนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นนี้ผู้ใหญ่เล่นได้ไหมลูกครูเกียรติถามก่อน สนามเด็กเล่นของเด็กนี้ผู้ใหญ่เล่นได้ไหมคะ อ่าไม่ได้นะคะสนามเด็กเล่นมีไว้ให้สำหรับเด็กเล่นนะคะแต่ว่า เด็กๆต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะคะ อ่า อ่าภาพนี้นะคะ ภาพนี้จะเป็นภาพที่สัมพันธ์กับ ในห้องเรียนของเรานะคะภาพอะไรคะ ถูกต้องค่ะภาพนี้ก็คือภาพกระดานดำนะคะกระดานมีไว้อะไรลูกมีไว้สำหรับอะไรคะ มีมีไว้สำหรับเขียนนะคะ เด็กๆเขียนได้ไหม กระดานดำมีไว้สำหรับเขียนแต่ว่าเอาไว้สำหรับให้คุณครูเขียนคนเดียวใช่ไหมคะเด็กๆเขียนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะกระดานดำนี้มีไว้สำหรับให้คุณครูเขียนได้คนเดียวเท่านั้นเด็กๆเขียนไม่ได้นะคะ อ้าวอันนี้ภาพอะไรคะ อ่าถูกต้องค่ะนี่คือภาพโต๊ะ เรียนนะคะโต๊ะเรียนนะคะเอาไว้ให้เด็กๆเอาไว้นั่งเรียนเขียนหนังสือนะคะ แล้วภาพนี้ล่ะคะ ภาพนี้ก็คือภาพที่ โต๊ะเรียนต้องอยู่ข้างหน้ากระดานดำใช่ไหมคะโต๊ะเรียนของเด็กๆต้องไปอยู่หลังกระดานได้ไหมคะ อยู่ได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะโต๊ะที่เรานั่งเรียนนั่งนั่งเขียนหนังสือต้องมาอยู่ด้านหน้าของกระดานดำนะคะ ถ้าไปอยู่ด้านหลังถ้าคุณครูเขียนเด็กๆจะเห็นไหมคะ ไม่เห็นนะคะเพราะฉะนั้นโต๊ะเรียนต้องอยู่ด้านหน้าของกระดานดำนะคะ อ่าต่อไปคุณครูแกจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านคำศัพท์อักษรตัวอะไรลูก เก่งมากอักษรคำศัพท์ตัว คิว นะคะอ้าวเด็กๆมาดูคำแรกค่ะคำศัพท์คำแรกนะคะ คำศัพท์คำแรกอ่านว่าอย่างไรลูก อ่านว่าอย่างไรคะเรามาฟังด้วยกันเลย
Question. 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 Question.
อ่าอ่านไปแล้วนะคะอ่านว่าอย่างไรคะ question นะคะ question ก็คือคำถามเห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะเครื่องหมายคำถาม อยู่ในวงกลมของเด็กๆผู้ชายคนนี้นะคะเขาทำท่าเหมือนจะงงๆเหมือนจะถามอะไรสักอย่าง แล้วก็เลยทำเครื่องหมายคำถามขึ้นมานะคะ question คำถามนะคะ คำศัพท์คำต่อไปค่ะ คำศัพท์ตัว คิว เหมือนกันนะคะอ่าเด็กๆเห็นรูปแล้วเด็กๆคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ อ่าภาพพระราชินีนะคะ พระราชินี คำว่าพระราชินีเด็กๆทุกคนคงอ่านได้นะคะว่า อ่านออกเสียงว่าอย่างไรลูกอ่านพร้อมกันเลย
Queen, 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 Queen.
อ้าวอ่านว่าอย่างไรคะ อ่านว่า queen นะคะ queen แปลว่าอะไรคะ อ่าถูกต้องค่ะ queen ก็คือพระราชินีนะคะใส่ชุดสวยงามมากชุดสีชมพูใส่มงกุฎด้วยนะคะ อ้าวคำที่สามค่ะคำที่สาม คำที่สามนะคะ อ่าตัว คิว เหมือนกันนะคะคำศัพท์อักษรตัว คิว เหมือนกันนะคะ คำนี้อ่านว่าอย่างไรลูก เรามาฟังพร้อมๆกันนะคะ
Q, Q, Q.
อ่าอ่านว่าอย่างไรคะ คิว คิว แปลว่าอะไรลูกนี่เด็กผู้หญิงกำลังนี่ผมเด็กผู้หญิงคนนี้ถักเปีย ปักกิ๊บสวยสวยๆนะคะปักกิ๊บสีชมพู คิวก็คืออะไรลูกคิวแปลว่าอะไรคะก็คืออะไรลูกผมเปียนะคะคิวก็คือผมเปียนะคะ อ่าคำต่อไปค่ะ อันนี้คืออะไรลูกเด็กๆดูภาพนะคะสังเกตภาพนะคะเด็กสองคนนี้กำลังหยอกล้อเล่นกันใช่ไหมคะเสียงดังไหมคะอ่าท่าทางจะเสียงดังนะคะทีนี้คุณครูจะบอกให้เด็กๆสองคนนี้ อะไรลูก พี่อัดวิดีโอลูก อ่า เด็กสองคนนี้กำลังหยอกล้อกันนะคะ อ่า หยอกล้อเล่นกันเสียงดังไหมคะ อ่า เสียงดังนะคะ อ่า ทีนี้คุณครูจะบอกให้เด็กสองคนนี้ยังไงคะ บอกยังไงคะลูก อ่า บอกให้เงียบนะคะ คำว่าเงียบภาษาอังกฤษอ่านว่าอย่างไรลูก เรามาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
Quiet, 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 quiet.
อ่า อ่านว่าอย่างไรคะลูก อ่า เก่งมากถูกต้องค่ะ quiet quiet แปลว่าอะไรลูก เงียบใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆสองคนนี้หยอกล้อกันเสียงดังนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะบอกให้เงียบใช่ไหมคะ คุณครูก็จะพูดว่า quiet quiet ใช่ไหมคะ quiet ก็คือเงียบนะคะ อ่า เราได้อ่านคำศัพท์ฝึกอ่านคำศัพท์กันแล้วนะคะ ทีนี้ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดนะลูก มาทำใบงาน ชุดบันทึกร่องรอยเล่มสองหน้าสิบเจ็ดเด็กๆเอาขึ้นมาเลยค่ะลูก นี่จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ชุดบันทึกร่องรอยเล่มสองหน้าสิบเจ็ดนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อ้าวทีนี้เด็กๆมาดูดีคะว่าเขาให้ทำอะไร เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนอักษรตัวอะไรลูก ที่เราอ่านคำศัพท์ไปเมื่อกี้นี่ตัวอะไรคะ อ่า ตัว Q นะลูก เด็กๆเขียนอักษรตัว Q ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะลูก แล้วก็ฝึกเขียนอักษรตัว Q ข้างล่างด้วยนะคะ ที่เป็นรอยปะ อ้าว ทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเขียนคำแรกนะคะ คำศัพท์คำแรกก็คืออะไรลูก อะไรคะ นี่คุณครูจะเติมตัว Q เข้าไปแล้วนะคะ จะอ่านว่าอย่างไรลูก อ้าว quiet นะลูก quiet แปลว่าเงียบนะคะอ่าเด็กๆเขียนตัว Q ลงไปเลยค่ะ อ่า ต่อไปคำที่สองนะลูก คุณครูเติมลงไปแล้วนะ คำที่สองแล้วนะคะ อ่า คำที่สองที่แปลว่าพระราชินี คืออะไรลูก อ่านว่าอะไรคะ คำที่สองพระราชินี อ่านว่าอะไรลูกภาษาอังกฤษ อ่า ถูกต้องค่ะ อ่านว่า queen queen นะลูก ก็คือพระราชินี อ้าว คำที่สาม อ่า เขียนลงไปเลยค่ะ ตัว Q คำที่สามนะลูก คำที่สาม อ่านว่าอะไรคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย มีใครรู้ไหมคะว่าคำที่สามจะอ่านว่าอย่างไร อ้าว คำที่สามแปลว่าผมเปียนะลูก ผมเปียอ่าน ภาษาอังกฤษก็คือ Q Q คิ้วก็คืออะไรลูก ผมเปียนะคะ ผมถักเปียของผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายจะถักเปียได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ผู้ชายถักเปียไม่ได้ เพราะผู้ชายผมสั้นใช่ไหมคะ อืม เอาทีนี้เด็กๆใครเขียนเสร็จแล้ว ใครเติมตัว คิว ลงไปในช่องว่างสี่เหลี่ยมเสร็จแล้ว ต่อไปให้เด็กเขียนตัว คิว ข้างล่างสองบรรทัดนะลูก เขียนลงไปเลยค่ะ เขียนตามรอยปะ ให้สวยงามนะคะ ให้สวยงามห้ามออกนอกเส้นนะคะ ต้องอยู่ภายในเส้นประเท่านั้นนะคะ ถ้าคนไหนเขียนออกนอกเส้นคุณครูจะไม่ให้ดาวเลยนะคะ เด็กๆต้องเขียนสวยๆนะคะ ถ้าใครอยากได้ดาว ต้องเขียนสวยๆ ไม่ออกนอกเส้นเข้าใจไหมคะ อ้าว ต่อไปค่ะ หน้าต่อไปนะคะ หน้าสิบแปดค่ะ ชุดบันทึกร่องรอยเล่มสองหน้าสิบแปดนะคะ อ่า มีหน้าตาแบบนี้ นี่ เด็กๆมาดูนะคะว่าเขาให้ทำอะไร อ่า เด็กๆคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆดูภาพสิ่งต่างๆในโรงเรียนนะคะ แล้วก็ขีดกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ขีดกากบาททับลงไปในช่องสี่เหลี่ยม ที่มีความสัมพันธ์กับภาพในตารางนะคะ นี่ ภาพทุกภาพจะเป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนเลยนะคะ อ่าเด็กๆนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมที่มีเครื่องหมายคำถามนะคะ ที่มีเครื่องหมายคำถาม แต่ว่ามีภาพอะไรคะ ธงชาติ ธงชาติกับรถนะคะ ทีนี้ไม่ยากนะคะเด็กๆ เราเอาภาพธงชาติกับรถมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมด้วยกันนะคะ มาใส่ในช่องนี้นะคะ ทีนี้ เขาจะให้เด็กๆมาดูภาพข้างๆนี้ค่ะ ช่องสี่เหลี่ยมสามช่องกอไก่ขอไข่คอควายนะคะ เอาเด็กๆคิดว่าภาพไหนคะที่ต้องเอารถกับธงชาติมาอยู่ในช่องเดียวกันค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะอ่าถูกต้องค่ะ ขอไข่นะคะ เด็กๆกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยมขอไข่เลยค่ะอ่าคุณครูทำเสร็จแล้วนะอ่าต่อไปข้อสองนะคะ ข้อสองจะเป็นภาพกระดานดำกับแผนที่ใช่ไหมคะ ข้อสองจะเป็นภาพกระดานดำกับแผนที่ทีนี้เด็กๆเอาภาพกระดานดำกับแผนที่มาใส่มาใส่ในช่องเดียวกันนะคะอ่าเด็กๆมาดูนะคะว่าจะเป็นภาพอะไรลูกในช่องอะไรคะกอไก่ใช่ไหมคะขอไข่ใช่ไหมขอควายล่ะคะ อ้าวคอควายนะลูกถูกต้องค่ะคอควายนะคะข้อสองเป็น กากบาทลงไปในช่องสี่เหลี่ยมคอควายนะคะเอาต่อไปข้อสุดท้ายค่ะข้อสาม ข้อสามข้อสามจะเป็นป้ายชื่อโรงเรียนใช่ไหมคะป้ายชื่อโรงเรียนกับสนามเด็กเล่นทีนี้เด็กๆเอาป้ายชื่อโรงเรียนกับสนามเด็กเล่นมารวมกันในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆมาดูนะคะว่าจะเป็นข้อไหนกอไก่หรือว่าขอไข่หรือว่าคอควายนะคะเด็กๆมาดูนะคะกอไก่จะเป็นป้ายชื่อโรงเรียนกับสนามเด็กเล่นใช่ไหมคะถูกต้องไหมคะ อ่าขอไข่จะเป็นโรงเรียนกับ โต๊ะใช่ไหมคะ อ่าคอควายจะเป็นรถ รถใช่ไหมคะอ่าเด็กๆคิดว่าจะเป็นข้อไหนคะ อ้าวเก่งมากค่ะถูกต้องเลยค่ะกอไก่นะคะจะเป็นป้ายชื่อโรงเรียนกับสนามเด็กเล่นต้องมาอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมด้วยกันนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะหน้านี้เสร็จแล้วต่อไปเป็นอะไรคะมาดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นการบ้านนะคะ การบ้านหน้าอะไรเอ่ยหน้าไหนคะ การบ้านนะคะหน้าแปดสิบเอ็ดนะคะชุดเสริมทักษะนะคะเด็กๆเอาขึ้นมาเลยนี่การบ้านจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่าทีนี้เด็กๆมาดูนะคะว่าเขาให้เราทำอะไรนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆช่วยกันนับสัญลักษณ์ในแต่ละแถวนะคะแล้วขีดกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยมที่มีจำนวนมากกว่าใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆนับเลยค่ะ อ่าเด็กๆนับเลยค่ะว่า สัญลักษณ์กลุ่มไหนช่องไหนจะมีจำนวนมากกว่ากันนะคะ อ่าข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่งจะเป็นกลุ่มไหนเอ่ยเด็กๆนับเลยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้เวลาเราใกล้จะหมดแล้วนะลูกถ้าใครยังไม่เสร็จการบ้านหน้านี้เอาไปทำเป็นการบ้านที่บ้านนะลูกเอาไปทำเป็นการบ้านอยู่บ้านเรานะคะ อ่าเวลาเราจะหมดแล้ว นี่เด็กๆสังเกตนะคะคุณครูแกะเฉลยให้แล้วดูดีๆนะคะว่าจะกากบาทข้อไหนช่องไหนนะคะ อ่า การบ้านนะคะ เอาไปทำเป็นการบ้านนะคะถ้าใครทำยังไม่เสร็จนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของคุณครูแก่หมดแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งลงในไลน์กลุ่มนะคะ เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ